สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บริษัทจัดหางานบิ๊กวันของเฮาจ้ะมื้อนี้เฮาสิมาเว้าขั้นตอนของการไปตรวจโรคแล้วก็โรคต้องห้ามโรคต้องห้ามหมายถึงว่าโรคที่เป็นแล้วไปไต้หวันบ่ได้จ้ะก็คือมีโรคหยังแน่เดี๋ยวสิให้น้องเจี๊ยบอธิบายให้ฟังอ่ะมีโรคหยังแน่ไปไต้หวันบ่ได้เจี๊ยบ
จ้าโรคที่ไปไต้หวันบ่ได้เด้อจ้ะก็สิมีโรคกามโรคหรือว่าซิฟิลิสจ้ะโรคปอดที่มีจุดดำๆหลายๆก็ไปบ่ได้เด้อจ้ะแล้วก็โรคเรื้อนโรคเอดส์ความดันสูงก็ไปบ่ได้จ้ะแล้วก็มื้อที่เฮาไปตรวจโรคเฮาต้องนอนหลับให้เพียงพอจ้ะคันเฮานอนหลับบ่เพียงพอความดันสิสูงเฮาสิตรวจโรคบ่ผ่านเด้อจ้ะแล้วก็สิ่งที่เฮาห้ามกินมื้อไปตรวจโรคก็คือเหล้าเบียร์ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สปอนเซอร์ยาชูกำลังซุอย่างก็ห้ามกินเด้อจ้ะ
อืม อืมจ้ะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเขานั่งรถทัวร์ไปเนาะจากต่างจังหวัดไปฮอดกรุงเทพเนี่ยนอนนอนถึงรถทัวร์เนี่ยมันสินอนบ่หลับก็แนะนำว่าให้กินยาแก้เมารถไปเลยบ่เมารถก็สร้างก็คือกินจักครึ่งเม็ดเพราะพ่อให้หลับนะสมมุติว่าถ้าเฮาบ่หลับเวลาเฮาไปฮอดโรงพยาบาลเนี่ยมันจะเฮ็ดให้ความดันเฮาน่ะบ่ผ่านพอความดันบ่ได้เพิ่นสิให้ไปนอนพักพักอยู่โรงพยาบาลนั่นล่ะแล้วก็มาซ้ำใหม่ซ้ำจังได๋ก็บ่ได้ซ้ำจังได๋ก็บ่ได้เฮาก็ต้องเสียเวลานอนอยู่บริษัทอีกคืนนึงเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็นอนแบบว่าพักผ่อนให้ให้เพียงพอน่ะนะอ่ะบัดที่นี่พอฮอดโรงพยาบาลแล้วบัดที่นี่ขั้นตอนต่อไปเตรียมเอกสารอีหยังแด่บัดนี้เฮ็ดจังไดแด่เอาก้อยไปฮอดมีเอกสารอีหยังแด่
จ้าเมื่อไปถึงโรงพยาบาลราชวิถีเด้อจ้ะ คนที่สมัครงานอยู่อุดรก็คือพี่อิ๋วสิเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยแล้วเขาก็ถือเอกสารตัวนั้นไปยื่นกับเจ้าหน้าที่ได้เลยแต่ถ้าเกิดคนที่สมัครออนไลน์เด้อจ้ะพี่พี่ต้องไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปเสร็จแล้วค่อยเอาเอกสารมายื่นเอกสารที่จะยื่นก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็รูปถ่ายสองนิ้วสามใบถือตัวนั้นไปวางอยู่ตะกร้าแล้วก็นั่งรอเจ้าหน้าที่เพิ่นเอิ้นชื่อเด้อจ้ะ หลังจากนั้นเฮากลับไปชำระเงินค่าตรวจโรค หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
อืมอันนี้เป็นขั้นตอนแรกตอนไปฮอดโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่บริษัทเฮาน่ะจะไปรับทุกคนอยู่หมอชิดแม่นบ่พอไปฮอดโรงพยาบาลคือยังน้องก้อยบอกผู้ใดมาสมัครอยู่อุดรพี่อยู่สิเตรียมให้เสร็จเลยแต่ว่าถ้าใครสมัครออนไลน์ก็ต้องไปถ่ายรูปอยู่โรงพยาบาลนะคะถ่ายรูปอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ไปยื่นใส่ตะกร้าเป็นตะกร้าสีชมพูของเจ้าหน้าที่นั่นแหละเพิ่นก็สิเอิ้นตามคิวแล้วก็ไปจ่ายเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนาะแล้วก็บัดที่นี่เอ่อบัดที่นี่เอ่อขั้นตอนของการตรวจโรคอ่ะจะเริ่มจากวัดส่วนสูงวัดส่วนสูงก่อนแล้วก็ชั่งน้ำหนัก อ่าอันนี้เป็นเป็นการตรวจร่างกายทั่วไปแล้วก็วัดสายตาที่นี่เวลาวัดสายตามันจะมีเทคนิคนอกจากเพื่อเสพปิดตาข้างนึงวิธีปิดอย่าเอามือปิดแบบว่าปิดจนสนิทให้ให้ปิดแบบป่องๆสิบ่สั่นเวลาเฮาเฮาเอามือออกนะมันสิเหลียวบ่เห็นเขาเพิ่นก็สิซี้ว่าเอออันนี้เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรจังซี่ลางคนเอามือปิดปิดแบบปิดสนิทเลยปิดแล้วเวลาเฮาคายออกมาข้างนี้มันก็สิเป็นมั่วๆอันนี้แบบเทคนิคก็คือว่าเฮาเฮ็ดมือแบบปิดปิดประมาณจังสี่ก็ได้จังซี่นะอันนี้อันนี้บอกเทคนิคกันเนาะอ่าสายตาแต่ว่าถ้าสั่นสั่นนิดหน่อยหยังเสียก็บ่เป็นหยังแต่อ่าก็ได้อยู่จ้ะแล้วก็หลังจากนั้นเนาะพ่อ พอเอ่อตรวจวัดสายตาอีหยังเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิเอากล่องกล่องน้อยๆเนี่ยให้เฮาไปเอาไปเก็บปัสสาวะอ่าถ้าเป็นผู้หญิงนะเพื่อสิตรวจการตั้งครรภ์ถ้าเกิดว่าผู้ใดตั้งครรภ์เพิ่นสิบ่เอ็กซเรย์ให้แล้วก็อ่าพอหลังจากนั้นก็สิไปเจาะเลือดหมอก็สิให้ไปเจาะเลือดเจาะเลือดเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปเอ็กซเรย์การเอ็กซเรย์เนาะก่อนไปเอ็กซเรย์ก็คือแนะนำให้กินน้ำเย็นก่อนน้ำเย็นเข้าไปเลยเพื่อเป็นการเคลือบเคลือบปอดให้มันชัดหรือว่ากินโซดาก็ได้อันนี้มันเป็นมันเป็นเทคนิคเนาะแล้วก็หรือกินนมนมจืดเขาบอกว่ากินนมจืดปอดมันจะชัดอ่าแล้วก็ที่นี่ถ้าเกิดว่าปอดผู้ใดเป็นจุดหรือว่าหายใจผิดจังหวะเพิ่นสิให้ซ้ำอีกรอบนึงเด้ซ้ำเอ็กซเรย์อีกรอบนึงอ่าพบพบแพทย์แล้วก็ซ้ำอีกรอบนึงถ้าเกิดว่าปอดเป็นจุดปุ๊บก็คือบ่ผ่านก็คือบ่ได้ไปหลังจากนั้นเอ่อก็จะมีพยาบาลเพิ่นฉีดหัดเยอรมันให้เฮาอ่าฉีดหัดเสร็จแล้วก็คือเสร็จขั้นตอนของการไปพบแพทย์พบแพทย์หมายถึงว่าตรวจร่างกายหมอก็จะบอกว่าเออเฮาเป็นนั่นเป็นนี่อันนั้นอันนี้ตรวจวัดหัวใจธรรมดาปกตินี่แหละแล้วก็รอฟังผลถ้าเกิดว่าผู้ใดไปเศร้าก็สิได้ผลมื้อนั้นเลยถ้าผู้ใดไปสวยแด่ก็ต้องฟังผลมื้อถัดไปหลังจากนั้นพอเสร็จทุกอย่างแล้วเพิ่นก็สิเอายาเอ่อถ่ายพยาธิให้เป็นเอ่อสามชุดเอาให้กินอันนี้กินอยากสิมีอาการอ้วกได้จักหน่อยด้วยจ้ะหมายถึงว่ายาถ่ายพยาธิที่ที่หมอเอาให้นะก็คือกินก็ได้หรือบ่กินก็ได้ถ้าเฮาบ่กินดิบเฮาก็เฮาก็บ่ต้องกินก็ได้เนาะแล้วก็หลังจากเสร็จเสร็จทุกอย่างแล้วก็รอพี่อิ๋วแจ้งว่าผลโรคน่ะผ่านบ่อันนี้ก็เป็นเอ่อขั้นตอนของการไปตรวจโรคและโรคต้องห้ามที่ไปไต้หวันไม่ได้จ้ะจังใดก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปนี้ด้วยจ้ะขอบคุณค่ะมาสมัครหลายๆด้วยจ้า